เขาบอกว่าเขาจะมีของขวัญมาให้จ้ะจับแม่นั่งรอตรงนี้จ้ะฝนตกแล้วลูกไหนฝนตก หลับตาด้วยโอ้ยเขาบอกเขาอยู่ เฮ้ยไม่ใส่อะไรเนี่ย อะไรอะลูก ไอ้ยะ
เออ ให้แม่อารมณ์ดี
เค้กเหรอเค้กเหรออะไร
ไม่ใช่นี่ครับ birthday ค่ะความสุขมากๆนะครับเปิดเลย
ทำไมต้องเปิดเลยนะ เฮ้ยเดี๋ยวเนี่ยต้องแบรนด์นี้ด้วยป่ะเนี่ย หรือว่าปิดไว้เฉยๆเปิดเลยนะฝนตกแล้ว
ไม่รู้เปิดเลย หนึ่งสอง เฮ้ยมัน
เอ้ยเฮ้ย
เอาใหม่มันไม่โอเค
ของสดๆแหมขยับนิดนึงไม่เป็นไรให้แม่จริงเหรอ
สวยแล้ว ให้จริง
ไอ้ยะเอามาจากไหน
น้ำพัก น้ำแรงนายเอามาจากตู้เซฟแม่ เฮ้ยเดี๋ยวโอนให้ไงคือแม่จะได้ไม่ต้องไปธนาคารไง
เฮ้ย
ในช่วงโควิดเนี่ยแล้วเดี๋ยวนายโอนให้อันนี้เอามาจากตู้เซฟแม่ก่อน
แม่ไม่มีเงินเอง
ครับอันนี้น้ำพักน้ำแรงนาย
น้ำพักน้ำแรงนายโอ้
ก้อนแรกที่ให้แม่จำได้ว่าเป็นเงินครั้งแรกในวงการแล้วนายก็
ใช
หลังจากนั้นแม่ก็เก็บหมดเลย
่ เอา
<laughs> รอเลยนะ อันนี้ให้แม่มีความสุขมากๆครับ
นี่ โอ้ขอบคุณครับมาลูกมาโอ้ยมีความสุขความเจริญนะลูกนะ
birthday นะครับ อืม
โอ้ยเกิดมาเป็นลูกแม่นี่แม่โชคดีมากเลยนะ
อืม
ขอให้ลูกประสบความสำเร็จในชีวิตประสบความสำเร็จในความรักโอเค
นี่คือมาหอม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 อืม
อืม <laughs>